ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนประจำปี 2024 คุณผู้ชมฮะเป็นรอบรองชนะเลิศระหว่างคู่สิงคโปร์พบเวียดนาม โดยในคู่นี้เนี่ยสิงคโปร์เตะที่บ้านของเขาโดยใช้สนามหญ้าเทียม เรียกว่าเกือบจะได้ดูมวย นี่เป็นการดวลกันอย่างดูเดือด โดยในเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น สิงคโปร์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่บุกอย่างหนัก เรียกว่าใช้ทุกกลอุบายทุกวิธี เพื่อมากระหน่ำเวียดนาม เกมเนี่ยก็เหมือนจะไปได้ดีแต่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ ในขณะที่ชาวฟิลิปปินส์ได้รับชมนัดนี้ ต่างออกมาด่าต่างออกมาต่อว่า complain ชาวสิงคโปร์ว่าทำไมพวกคุณถึงหน้าด้านหน้าทนทำแบบนี้ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับคู่แข่ง ในขณะที่ชาวสิงคโปร์เองเนี่ยก็รู้สึกเสียใจและเสียดายมากที่ในนัดนี้ ไม่อาจสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ และเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง เรื่องมันจะมั่วอีตัวแค่ไหนวันนี้OneMaster CHANNEL ได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยฮะแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปรับชมคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์รวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นฮะครึ่งแรกเปิดมานั้น ซึ่งสิงคโปร์นั้นเปิดเกมมาได้ดูเดือดกว่าเวียดนาม สถิติของบอลดีกว่าเวียดนาม และจังหวะในการเปิดบอลเข้าทำก็ดีกว่าเวียดนามหลายเท่า เกมบุกแนวตั้งรับ เรียกว่าสิงคโปร์จัดมาเต็มจริง ๆ และทรงบอลในลักษณะนี้มันเหมือนว่าเจอกับประเทศไทยของเราในนัดที่ผ่านมา ที่ไทยเจอสิงคโปร์ลักษณะเดียวกันเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามและสิงคโปร์ต่างฝ่ายต่างเผลอไม่ได้ ถ้าสิงคโปร์เผลอปุ๊บเวียดนามจะสวนทันที และน่ากลัวมากตึงทั้งคู่แต่สุดท้ายก็หมดเวลาครึ่งแรกไปเสมอกันคือ0-0พอตัดเกมมาในครึ่งหลัง เริ่มเกมมาก็ใส่กันยับ โอ้โหนี่มันอะไรกัน แดนคนเถื่อนวีรชนคนกล้า ใครแข็งใครอยู่ใครกล้ามใหญ่กว่าชนะ ดูทรงบอลแล้วเหมือนอินโดนีเซียปะทะเขมรเถื่อนจัด โอ้โห ชนแต่ละทีนึกว่า10 ล้อทับสไลด์แต่ละทีมีแตกเลือดสาดเข่าแตกแข้งระเบิด โอ้โห นี่มันหนังสงครามโลกหรืออะไรกันแน่วะเนี่ย นี่แหละครับอย่างที่ผมบอกว่าฤทธิ์ของสนามหญ้าเทียมมันเป็นแบบนี้นี่เอง อย่าได้ล้มแล้วแบบสไลด์หัวเข่าที นี่ขนาดสนามเจ้าบ้านนะยังเลือดสาดขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าถ้าคู่ไทยเจอฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะเป็นยังไง ภาวนาว่าอย่าลงไปสไลด์นะแกไม่ใช่เดวิดแบ็คแฮมและเล่นกันอย่างโหดไม่ว่าจะเป็นจังหวะการสกัดขากระชากคอกระชากเสื้อ ถึงขนาดที่ว่าล้มลงไปแล้วแทบจะจูบปากกันน่ะหันกลับมามองอะไรวะมึงจะจูบกูเหรอเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำในขณะที่เกมดูเดือดกับมีฉากอีโรติกให้กูดูซะงั้น เรียกว่าเล่นโหดมันโกรธกันมา หรือโดนเมียด่าก่อนลงสนามแข่งหรือเปล่าปะทะอารมณ์กันล้วนๆในนาทีที่ 83 เหงียนซวนเซิงยิงจังหวะนี้อย่างไกลเข้าประตูสิงคโปร์อย่างสวยงาม แต่แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้น เกือบจะได้ต่อยกันฮะเมื่อผู้เล่นสิงคโปร์นั้นฟ้องผู้ตัดสินว่าจานครับบอลนั้นไปโดนแขนพี่มืดนะ โอเครู้เรื่องเดี๋ยวไปกดเงินแป๊บ และแกก็เดินไปเช็ค VR ที่ตู้ ATM อย่างนานผู้จานมานานมาก และกินเวลาในช่วงนี้ไปถึง 6 นาที ผมนี่ก็ถึงกับว่าย้อนดูแล้วย้อนดูอีกสักพักแกก็เดินมาบอกว่า yes พี่มืดฟาวเท่านั้นแหละฮะพี่มืดเดี๋ยวถึงกับโวยเลยฮะเงียนซูเซิงแกของขึ้นหนักมากโวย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 อะไรวะกูจะได้ลูกนี้ได้ จานตาบอดหรือเปล่าโกงอะแต่ขอบสนามเนี่ยก็เดือดพอๆกันฮะเมื่อโค้ชเวียดนามเนี่ยออกมาโวยตามบอกจานลูกนั้นพี่มืดแกได้เหรอมันฟาวตรงไหนอะอธิบายทีเด้อะไรวะโกงกันหน้าด้านๆแบบนี้ได้ไงอะฮะและพอโวยไปโวยมาโค้ชเวียดนามกลับโดนใบเหลืองบอก stop you mouth dog จนผู้ช่วย head coach เนี่ยต้องเดินมาบอกว่าช่างมันเถอะพี่บัดซบเอ้ยก็อะไรวะพี่มืดแกได้อะกรรมการโกงสรุปเวียดนามไม่ได้ลูกนี้ฮะและทดเวลาเพิ่มไปถึง10นาทีและเหมือนกับว่าฟ้ามีตาเมื่อสิงคโปร์นั้นเสียจุดโทษให้เวียดนามพี่ดำนี่ยิ้มเลยฮะบอกว่าเสร็จกูแน่เพื่อนบอกไม่ต้องถึงมือพี่หรอกครับเดี๋ยวผมเองไอ้คนใจเกเรอย่างเงี้ยเสร็จผมมาเยอะแล้วงั้นฝากด้วยนะน้องและในจังหวะนี้เหงียนทิลินซัดเต็มข้อล่อเต็มตีนกับประตูขึ้นนำสิงคโปร์ไปก่อนคือ1-0และมาจบที่ลูกเตะมุมของเหงียนส่วนเซิงปิดจบสางแค้นยิงคมๆลูกตรงๆ2-0และหมดเวลาการแข่งขันสิงคโปร์แพ้เวียดนามคาบ้าน2-0ว้า สะใจพี่ดำจริงๆ หลายคนบอกว่านี่ละฮะตัวโอนสัญชาติของแท้และทรงแกมาดีมากนะน่ากลัวจริงๆและถ้าเกิดว่าเหงียนควงไฮไม่ได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะได้3-0ด้วยซ้ำแต่สิงคโปร์แกเล่นเกมไม่ซื่อฮะทำเอานักเตะเวียดนามเนี่ยเจ็บไปหลายคนส่วนคนที่หัวเข่าถลอกปากแตกเลือดอาบแข้งไม่ใช่ใครที่ไหนฮะเป็นนักเตะของสิงคโปร์เองโอ้โหเห็นแล้วบอกว่าสยดสยองเหลือเกินและภาวนาเถอะฮะอย่าให้ประเทศไทยของเราได้รับอาการบาดเจ็บแบบนี้เลยโดยในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคู่ของประเทศไทยพบฟิลิปปินส์ที่บ้านของเขาซึ่งแน่นอนว่าเป็นสนามหญ้าเทียมโดยในเมื่อวันที่ผ่านมานั้นทีมชาติไทยก็เดินทางไปถึงเป็นที่เรียบร้อยพอไปถึงปุ๊บ head coach มาซาทาดะอิชิอิสั่งลูกทีมลงทำการฝึกซ้อมทันทีฮะขยับร่างกายได้ขยับเลยทำความคุ้นเคยกับสนามก่อนแข่งจริงวันพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มและเมื่อพูดถึงความพร้อมของอิชิอิแกได้ออกมาเปิดเผยว่าคือสุขภาพร่างกายของนักเตะรวมไปถึงการอัปเดต2แข้งตัวเก่งของประเทศไทยคือสุภโชคและเอกนิษฐ์ฝากให้แฟนบอลเข้าใจว่าเราได้พัก2คนนี้มานานมากแล้วหลังจากที่ว่าจบรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ซ้อมกันแบบเข้มข้นกับวิธีการลงแท็กติกเรียกได้ว่าเราพร้อมกันแล้วครับทุกคนเนี่ยร่างกายดีเรื่อยๆทั้งเบนเดวิสเช็คสุภโชคและบุ๊กเอกนิษฐ์ก็มาเล่นกับลูกฟุตบอลได้มากขึ้นได้เตะบอลบ้างแล้วทุกคนร่างกายสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆในสนามหญ้าเทียมของเจ้าบ้านอย่างฟิลิปปินส์นั้นผมมองว่าไม่กังวลฮะถึงฟิลิปปินส์นั้นเขาจะพัฒนามากขึ้นแต่ทีมไทยของเราดีกว่าผมเชื่ออย่างนั้นครับผมเชื่อในตัวนักกีฬามาซาทาดะอิชิอิ head coach ทีมชาติไทยได้กล่าวมาอย่างนั้นนะและเมื่อได้กล่าวมาอย่างนั้นผมก็อุ่นใจได้ยังไงการเตรียมความพร้อมร่างกายของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าสำคัญที่สุดสำหรับทีมชาติไทยของเราในปีนี้อย่างไรเราต้องมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาไทยเราเยอะๆนะฮะทีนี้คุณผู้ชมฮะมันมีคอมเมนต์ทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์ที่ได้ออกมารับชมนัดนี้ได้มาพูดถึงชาวสิงคโปร์และมาดูกันว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะมั่วอีตัวแค่ไหนเปิดประเด็นคอมเมนต์แรกขึ้นมาคือชาวสิงคโปร์ได้มาต่อว่าชาวเวียดนามว่าเวียดนามขอแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วยที่สามารถชนะพวกเราไปคือ2-0แต่ต้องยอมรับในฝีมือของพวกคุณและกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรรมการนั้นมันจะปกป้องและเข้าข้างสิงคโปร์มากเกินไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาพูดว่าเวลเนลตันและไลฮางสจวตคุณทำให้สิงคโปร์ผิดหวังไปอย่างมากในฝีมือของพวกคุณไม่น่าเชื่อว่าสวาฮานัวจะไม่สามารถทำประตูให้กับสิงคโปร์ได้ฉันไม่ยอมรับในการพ่ายแพ้ครั้งนี้ได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาพูดว่านักกีฬาของเราได้รับอาการบาดเจ็บจากสนามหญ้าเทียมนี่เป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากให้เกิดและไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นฉันรับไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าเวียดนามวันนี้ตัวโอนสัญชาติเขาเก่งจริงๆเขาสมควรได้ประตูไปมากกว่า3-0แต่ฉันกลับคิดว่าสิงคโปร์อย่างน้อยๆน่าจะได้ประตูจากเกมบุกในช่วงครึ่งแรกคือ2-0แต่นี่สิงคโปร์กลับมาเสียประตูให้กับทีมชาติเวียดนามไป2-0คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่ากรรมการทำไมเขาไม่ช่วยชาวสิงคโปร์ทำไมเขาเลือกที่จะช่วยเวียดนามฉันไม่เห็นด้วยกับการยิงลูกโทษที่พวกเขาได้ทำไมกรรมการถึงไม่สนใจผู้ร้องเมื่อนักกีฬาประท้วงทำไมกรรมการถึงไม่ดู VR และตัดสินให้ลูกโทษนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสิงคโปร์ถึงโดนเวียดนามนำห่างออกไปคือ2-0คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วฉันไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจแบบนี้ที่ทำไมกรรมการนั้นถึงไม่รับฟังนักกีฬาเขาสมควรเช็ค VR ไม่ใช่ปล่อยให้เวียดนามนั้นได้ลูกโทษและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสิงคโปร์ถึงพ่ายแพ้เวียดนามไปแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่พวกเราสมควรได้รับทีมชาติสิงคโปร์ใช้ความรุนแรงกับทีมเวียดนามมากเกินไปและสไตล์การเล่นของเรานั้นดีกว่าเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าฉันไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นสาเหตุที่พวกเราพ่ายแพ้เวียดนามไปเราสมควรได้ประตูจากเวียดนามในครึ่งแรกอย่างน้อยๆ1-0คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าศักยภาพรวมไปถึงคลาสต้องยอมรับว่าสิงคโปร์ของเราดีกว่าเวียดนามในวันนี้ทั้งเกมบุกเกมรุกและจังหวะการเข้าทำประตูสิงคโปร์ได้เปรียบเวียดนามไปอย่างมากทั้งสนามภูมิอากาศและความเป็นเจ้าถิ่นแต่ในครั้งนี้สิงคโปร์พ่ายแพ้เวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าการตัดสินไม่ค่อยเป็นธรรมกรรมการไม่รับฟังนักกีฬานี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราพ่ายแพ้เวียดนามคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าโอกาสที่สิงคโปร์จะสามารถเอาชนะเวียดนามได้มันช่างน้อยเหลือเกินโอกาสที่พวกเราจะผ่านเข้ารอบมันก็น้อยตามไปด้วยเพราะในวันที่ 29 นี้มันถึงเวลาแล้วที่ทีมชาติสิงคโปร์จะต้องเดินทางไปเยือนประเทศเวียดนามและฉันได้ยินข่าวมาว่ากองเชียร์ของพวกเขาจะมีมากกว่า 20,000 คนที่รับชมภายในสนามและคุณคิดดูว่าหากเป็นอย่างนี้ความกดดันนั้นจะตกไปอยู่ที่สิงคโปร์และแน่นอนโอกาสที่พวกเราจะไปต่อมันช่างน้อยเหลือเกินมันแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำสิงคโปร์ไม่น่าจะได้ไปต่อตกรอบแล้วแน่นอนจบจากคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันบ้างนะฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วทางด้านอาวุธชีวภาพทั้งเทคโนโลยีแต่เหมือนกับว่าจิตใจของพวกเขาจะไม่แตกต่างอะไรจากอินโดนีเซียและกัมพูชาเลยแม้แต่น้อยเมื่อพวกเขารู้ว่าในช่วงครึ่งหลังพวกเขาไม่สามารถได้ประตูพวกเขาจึงเลือกใช้ความรุนแรงและทำให้เหงียนควนไห่ได้รับอาการบาดเจ็บคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วถึงเรากับเวียดนามนั้นจะเคยแข่งกันมาก่อนหน้านี้แต่เราก็ไม่เคยใช้ความรุนแรงขนาดนี้กับพวกเขาการสกัดบอลล็อกคอและการทุ่มคู่แข่งขันต่อหน้ากรรมการเป็นสิ่งที่ฉันรับไม่ได้โดยเฉพาะชาวสิงคโปร์ที่ทำต่อเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเทคโนโลยีไม่อาจเปลี่ยนแปลงความคิดของคนภายในประเทศสิงคโปร์ได้โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลเขาเล่นสกปรกไม่ใส่ซื่อไม่ต่างอะไรจากพวกเขาเจอประเทศไทยที่กรรมการนั้นพยายามช่วยเหลือคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าฉันเกลียดที่สุดก็ตรงที่ว่าทำไมผู้ตัดสินถึงตัดสินไม่เป็นธรรมผู้เล่นโอนสัญชาติเวียดนามผู้ชายคนนั้นเขาสมควรได้ประตูอย่างน้อยๆคือ3-0ทุกครั้งที่เขาสามารถทำประตูได้กรรมการจะไม่ให้เขาเสมอทั้งตัดฟาวล์โดนสกัดขาและทำให้เขาไม่โดดเด่นแต่สุดท้าย ก็เป็นเขาที่สามารถทำประตูให้เวียดนามขึ้นนำสิงคโปร์ไปคือ2-0เขาเก่งมากและยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าชาวสิงคโปร์ไม่ได้พัฒนาทางด้านความคิดมีเพียงความเจริญและอาวุธชีวภาพที่ยังคงอยู่ภายในประเทศของเขาแต่ในเรื่องมิตรภาพสัญลักษณ์นกสีขาวมันไม่มีอยู่จริงคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าเวียดนามสมควรได้ประตูจากสิงคโปร์อย่างน้อยๆ5-0 ไม่ใช่2-0ลาฟาเฮลซันเขาสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้นหากแต่ว่าเขาเพียงโดนโกงคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าวันพรุ่งนี้แล้วสินะที่ประเทศไทยนั้นเขาจะได้เจอเราและสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีและคอมเมนต์สุดท้ายครับคุณผู้ชมเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าในวันนี้ฉันขอเชียร์เวียดนามอย่างสุดใจฉันสงสารเขาลาฟาเอลซันเขาเก่งมากประตูที่เวียดนามนั้นได้มาจากสิงคโปร์ส่วนมากก็มาจากเขาลาฟาเอลคุณเก่งมากครับคุณผู้ชมมาก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์และชาวฟิลิปปินส์แล้วคุณผู้ชมล่ะฮะมีความคิดอย่างไรเนี่ยท่านก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะฮะกับผมและทีมงานจะเข้าแบนกันอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าประเทศไทยของเราจะได้พบฟิลิปปินส์คุณผู้ชมคิดว่าประเทศไทยจะได้ประตูมาจากฟิลิปปินส์กี่ประตูและฟิลิปปินส์มีโอกาสได้ประตูมาจากประเทศไทยมากน้อยเพียงใดแต่ถามผมว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไทยอาจจะได้ประตูมาจากฟิลิปปินส์อย่างน้อยๆคือ2ประตูอาจจะนะและเพราะว่าอะไรทำไมผมไม่การันตีอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับว่าไม่มีอะไรมาคาดเดาได้ในปีนี้ใครจะคิดว่าฟิลิปปินส์สามารถผ่านเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศได้เห็นไหมฮะนี่นะฮะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเดาอะไรไม่ได้เลยต้องมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาไทยเราเยอะๆฮะไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์สู้ตายไทยแลนด์ไว้ลายสู้ตายสู้ๆโอเคครับคุณผู้ชมมาหากท่านชอบในสายการพูดของช่อง OneMaster Channel คุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผมและทีมงานได้นะฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.